บรรยากาศทางไปนาจ้ะ
นี่ครับ
ทางหรูดูดีไปสบาย
มาลุ้นนำกฐินน้อยเด้อครับ
บ่มีหยังเล่นน้ำอย่างเดียว
ว่าสิลงตรงบ่ครับหึพ่อคือชะงักจั่งซั้นน้อครับ พี่น้องครับ เบิ่งข้าวล้มครับ
Oh my god.
นั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มีแฟนคลับใจดีครับส่งของมาเถอะแต่มีหัวเป็นไปเลยครับพี่น้องทารุ่นทาเบิ่งนำกันเด้อครับ หอยงีบซะเลยละครับ
โอ้คือคือ คืออันลังไงเนี่ยปู่น้อย
จังว่านี่แหละจะเพิ่นส่งไปเลยมาเฮอเนาะสำหรับทารุ่นนำกันเด้อครับ ขีดนี้ละมาเนาะจัง
แม่นอยู่ละมากปู่น้อย ถ้าลองจีบอย่างสุดก่อนเนาะ
ฝนก็ตกครับพี่น้องพายุเข้าพุ่นนะ
นี่แม่น้ำแกงละเฮาเหรอปู่น้อย
แจ๊กแล้ว มีเท่านี้ ถ้าได้น้ำเนาะนี่กำลังเริ่มอังเดือดละ
อ๋อถ้าตกอันนี้จะสี่ห้ามื้อนี่มีเลยนะปู่น้อย
ไม่มีขนาดนั้นแล้วคันซ้ำนี้แห้งๆจากมือนึงนี่ก็ได้การแล้วน้ำแกงเฮาหน้าเลยล่ะ โอ้มาโทมเข้ามาเนี่ยพอแห้งแล้วเขากำลังจะออกซ้ำพี่น้องเลย
อืม
เออ เนาะ
เอาทาลุ้นกันครับพี่น้อง
โอ
โอ้
อันนั้นต้นนี้ลูกอันแนวเสื้อกบแนวดักกบใส่กบอ้าโถเป็น
โอ้โห
เนี่ยครับพี่น้องเอ้ย
ฝ่ามาเฮอบักหลายนี่ โอ้ขอบคุณ
ป๊อด
แก่ตากิเลนหมด
หลายๆเด้อครับอัน คุณที่อันเพิ่นอยู่อันเรนูครับเพิ่นโทรมาเว้าสู่ฟังลงนาอยู่ครับเมื่อวานนี่ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมาฮอดมาถึงแล้วครับมื้อนี้
ปาดพอขึ้นหลาย
ไปกำไปใส่ผู้เดียว
มีใหม่ที่นี่เนาะลูก
อ่ะ
แม่นเบิดโอ้
โอ้ จักหลายผู้น้อย
อันนี้ อันคน ทั้งเลยเป็นคนเป็นฝาถุงทางนี้แหละเนาะถูกต้องแล้ว
อ๋อนี่ไงครับ สีขาวแบบนี้ครับ
โอ้มีรุ่นใหญ่พร้อมเลยลูกแม่นบ่
อันนี้รุ่นกลางนะครับ
อืม
นะ จะให้ซ้ำเดียวเบิดบ่
บ่ครับเนี่ย
มีใหญ่อยู่นี่นี่โอ้รุ่นน้อยรุ่นใหญ่
โอ้
เป็นตาได้การแต่พี่น้องเป็นตาชื่อดีครับ
เอาผู้น้อยเอาไปลองเบิ่งกัน
เดี๋ยว สูตรล่างไปจักหน่อยก่อนเนาะ
ครับ
เอารุ่นใหญ่ๆมาเลยพี่น้องครับ
โอ้ลมไก่แห้งครับพี่น้องมานี่
อายุเข้าลมหนาวครับพี่น้อง นี่เป็นตาดีอยู่นี่
อันนี้รุ่นใหญ่เหรอผู้น้อย
แม่นตัวนี้รุ่นใหญ่
อืม
หมุนหมุนไหนนะครับพ่อพอลอง
บ่เพราะเพราะคำเบิ่งงามันคืออะไร
เนี่ย
โอ้มันก็นิ่ม
อืม
ง่ายกับอ่อนหนึ่ง
ดีเลย เอองาอ่อนๆอันนี้เฮาดีได้ปกติ แฟนครับเพิ่นก็แนะนำว่าใส่เหยื่อปลาเหยื่อปลาปลาน้อยปลาเข็งเฮานี่ละ
อืม
ฝักเป็นตอนสีห่างๆก็ได้เพิ่นว่าหรือว่าเฮาจะเสื้อตัวสดตัวเป็นก็ได้ครับแบบคือพอรุ่นเสื้ออยู่อีสานบ้านของเรา
มันอะไรจากบาทเนี่ยผู้น้อย
เฮาได้ เฮาได้สองทางเลยครับพี่น้องสังเกตดีๆนะครับ
อืม
เฮาทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ครับพี่น้อง
อืมครับ
โอ้ที่แล้วกล่องน่าจะเป็นซื้อแฟนเป็นที่เหลือละ
นี่นะครับผม
เพิ่นมี
ตรงนี้อันผู้น้อย
นะ
อันนี้ดิอันเทิงฝากล่องเห็นไหมข้างนี้
ถ้าฟ้ากล่องบาลังเออเดี๋ยวพับลงดูกันเนาะ
ข้างนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวแล้วได้ลง เดี๋ยวอ่านซื้อครับพี่น้องมีทำไมผมนะขอบคุณเพิ่น อาจจะเป็นซื้อแฟนเพิ่นบอกหรือ เอออยู่
จับหูผู้น้อย
อ่านไม่ได้ ซื้อว่าเสร็จ
คุณ คุณสายไหม ยุ จอมาด้วยนะจอมีทางผลอ่านอ่านไว้นะจอ
ทุกคนใหม่เหรอ
ยุคนใหม่ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณสายไหมครับผมที่ส่งเงิน
สาย
หลายค่ะ
แนวเสื้อกบมาเพิ่มมีน้อยได้ลูกคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
คนหลายๆนะครับ
เดี๋ยวพอน้อยก็เราไปซื้อ
เอาครับผม
ถ้าเบิ่งมาชมแล้วครับนี่แต่ต้องรอคือน้ำคอนจังไหมครับพี่น้องเพราะช่วงนี้มันพายุเฮาเสริมทันใดครับ
กินพิซซ่าน้ำกัน
น้อยได้เผลอมาลูก
คิมมี่
ชิมเลยใช่ถ่ายกินซาชิมอยู่สาม
โอ้อันนี้บอกเขาว่า พิซซ่าบาร์บีคิวก็เคยได้ยินแต่ซื้อแต่ได้ซิมมื้อนี้โอ้
วันนี้เลี้ยงพิซซ่าพอนะ
โอ้
มาเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนมากิน
ครับพี่น้อง
ฮะ
พิซซ่าได้ครับนี่
เมฆปุ๋ยมาเด้อ
แต่เกิดมากับเพิ่งเคยได้กินอยู่เคยเคยได้เห็นมีท่านได้ซิมเดี๋ยวไปล้างมือจังไรก็ได้ยังมาซิมได้
เอาชิมเอาชิมชิมให้ท่านผู้ชมมึง
เอาให้ตามชิมให้เบิ่งกันเลยครับผม
ล้างน้ำฝนนี่ละ
อย่างแม่มาชิมพิซซ่า
แม่นค่ะ
ครับพิซซ่าครับ
เอาไปเพิ่มชีสเดี๋ยวว่าเฮามีชีสในตู้เย็น
เอามาไก่ก็ได้
เอามาครับฟัง
ผู้ละชิ้นเฮาก็อิ่มละ
อร่อยอร่อย จอมตากล่องก็ลองกิน
ไม่ตากล้องกินทีหลังกูจงไว้ทาอยู่แล้ว
เดี๋ยวตากล่องคือได้สองชิ้น
โอ้ตากล้องเคยได้กินอ่ะบ่ต้องเอาดอกนี่ผู้น้อยให้ตากล้องกิน
อ๋อลองชิมเบิ่งเทื่อแรกครับผม
ที่เข้มเนี่ย
ผู้น้อยกินพิซซ่าครั้งแรก แม่ปุ๋ย
อืม
มานี่
แซ่บอยู่ครับพี่น้องได้การอยู่
ปุ๋ย
มาเด้อครับ
ครับผม
หมวกได้ลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลัง
เสื้อหมวก
แต่ง
แต่ง
หมวกขาวเลยบ่
ตัวค่ะ ฮะ
เสื้อหมวกอีขาวเลยบ่
จ้ะ
ต้องใส่หมวกทหารครับ
หมวกเพลือกระเสือ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกวันครับ
มันบ่หูจะไปจักแนวเลยค่ะ
ว่าเราอ้อไปยามโต้งครับ ก็ไปยามโต้งของน้าบ่าวแน่แล้วก็ของพ่อน้อยนะครับ
ไม่ว่าเราไปยามเร็วก็บ่รู้
จากแล้วคนสั่งความไว้ว่าเฮ้อไปยาม
บ่บ่ เราบ่พยายามดอก
ไป
ถ้าเพิ่นไปหาเห็ดอยู่ไหมจ๊ะเมื่อวานเพิ่นได้เห็ดเลย
มื้อนี้จ้าเห็นบ้านจำพองไปหาเห็ดมาเป็นหยังอ้ายนี่ไงของไดโนเสาร์
เสื้อบ่ลูกหมวกนะ โอ้ตีโอ้ ไปพี่น้องพอไปลุ้นกันนะครับเราไปหน้าโคกกันแล้วครับก่อนแล้วยังเราลงไปหน้าท่ามครับไปสองมองครับ
ไว้อันนี้เอาไว้
บอก
เนี่ยฝนหยุด
ให้เราบ่ครับ
ถ่ายแล้วค่ะ
โอ้โหก็บอกบรรยายนะครับ
<laughs> บรรยากาศทางไปน่าจะ
นี่ครับ
ทางรู้ดูดีไปสบาย
จอเบิ่งรถพอหน่อยนะครับพี่น้องครับ พอหน่อยขับรถ
เต๊ะแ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 ต๊ะ
ขับรถมือเดียวนี่อยากจะยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยทางถนนแบบนี้ครับ มันส่งตัวยากครับผม
ทางไปหน้าทางไปหน้ามันยังสิเราจ้ะ อีบรรยากาศ ป้าเขาจ้ะกำลังเขาออกห่วง
เป็นล่วงต่อ
อ่ะโอ้โหบรรยากาศดีจ้า ถึงแล้วจ้า เถียงนาน้อยคอยนาง
โอ้
โอ้ย น้ำถือกล้อง เช็ดก่อน
มาฮอดหม้องยามตรงแล้วเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> มาลุ้นนำกฐินน้อยเด้อครับ
บ่มีหยังเล่นน้ำอย่างเดียว
ว่าสิลงตรงบ่ครับ หึ พ่อคือใช้งักจั่งซั้นน้อครับ
บุดเบิ่งลูกว่ามันมีปลามาส่อบ่
อ้าว
ครับผม
ปลาคือมีส่อหน้าทางหน้าโต่งเนาะพี่น้องโอ้ดีหมด
อ้าว <chuckles> พ่อนึกว่างูน่ะ
เออ
โอ้
<laughs>
ตัวเจ้าของ
อันใดครับพ่อ
เดี๋ยวนี้ตัวนี้แล้วคือยัง
ด้ามบักจกนี่บ่ครับหรือว่า
รักอยู่เนาะ คือบ่ลูกว่ามันมีได้ปลามาส่อเลยเด้
อืมจ้ะ
คันได้บักหอยต้องเอาเลยเด้อครับพ่อ
ก็เราได้เอาอยู่แล้วเอาไป
เพราะว่าอั่นสิเอาไปฝากน้องอยู่
ตรงคอย
อั่น ฝากหลานอยู่บ้านหนองคูโคกแหมทราย
ได้อยู่ลูกหามีหลายก็ดอก
เจ้าอยากติ
ครับพ่อ
หอยดอกวะปลาจะมีคือดอกพี่น้อง
ขอเล่นน้ำได้บ่
ทีนี้มามามาแย่งให้พี่น้องเบิ่งมาหอยเถอะลูก
ใส่ครับ ย่างลงไปครับผม อ่า กฐินน้อยครับผม
ขั้นแช่นะเบาอาด
จับ <laughs> จับ
อ้าเนี่ย
<laughs> จับกล้องไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยครับ
อ้าว นึกว่าให้เล่นน้ำ
ฝนมีแห้งแล้วล่ะบัดนี้ว่าหันมีแห้งว่าจะออกจากบ้าน
บักหอยครับ
กันหนาว เนี่ย
<chuckles>
ปลาแย่งมาซื้อปลาแล้วได้ซื้อหอยนี่บ่พี่น้อง
อาญะ
เอาถือถุงไว้เด้อลูกพ่อละเบิ่งก่อน
อู้ ได้การอยู่ทรายครับ ลองเบิ่งครับ
ไส
เด้อ
อากูย เต็มอาญะ
ปลาข้อกับมีห้องมาจากตัวนี่เนาะสักสำแหนพอได้ไปปล่อย
อาจจะซ่อน
ปลดหนี้ได้บ่ครับพ่อครับ หรือว่าบ่ต้องครับ
มีแต่ปลดดอลูก
อาจจะซ่อนอยู่ในบ่หอยก็ได้
เออข้อมันหอยมันเอาง่ายมีคือปลา
อืม
เอายกขึ้นมานี่ตีเอาเลยนะ
เอาไปให้น้องตาลน่ะบ่
แม่นครับ
เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่พุ่นเลยลูก
น้องตาลเพิ่นมี
ไผตำบักหุ่งน่ะ
นี่ก้อยแหละ
ปิ้งแล้วเด้อพ่อ
มันหน่วยน้อยมันเด้หน่วยน้อยเขาก็ปล่อยไป
อืม
เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่
เอาแต่หน่วยพอกินล่ะครับพ่อครับ
แม่น
จับได้
เลือกเอาลูก
ให้ตำถือให้ก็ได้ครับ
หน่วยเลยน้อยเขาก็ปล่อยลงน้ำคือมันไปใหญ่ซะก่อนใหญ่ไว้อยู่เด้
นะ
อืมลงไปน้ำมันเนาะโอ้ได้ตะลุหลานหอย
เออมันน้อยเว้ย
นี่เออรุ่นนี้ยังเอารุ่นไข่ไก่เออเฮาถึงไปนำเออรุ่นนั้นก็ได้ลูก
นี่
นี่
<laughs>
จับหอยก็มีอยู่บ่ลูก
อ้าว
จับปลาก็อยู่อยู่
อ้าว
นี่ขนาดนี้ก็ใส่ได้ละซ้ำหอยโง่นี่ซ้ำหอยนานี่
อือ เออเราก็จินตนาการว่ามันเป็นหอยนา
เออเลยมันกิ้งลงไปแล้วมัน
หอยหมู่น้อยน้อยเนาะครับ มันแบบ
<laughs> แต่มีแม่นหอยนาเด้อพี่น้องนี่หอยเชอรี่
แต่ว่ามันแซ่บเดะ เพราะมันกรุบกรุบ
หมู่น้อยน้อยคือมันบ่ต้องปาดบ่ต้องหยัง มันกรุบกรุบเลยครับพี่น้อง
อ่าเอาลุ้น
มันจะมีความแบบเด้งๆครับผม คือจั่งเห็ดล่ะครับผมมันกินเห็ดเฒ่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
โอ้พอดีกิน เป็นตาอ้วนดีได้ตันพอรออยู่ยิกยิกเบิ่ง เต็มพอละ
อุ้ยมีปลาซิวน้อยสองตัว
บรรยากาศฝนตกรินครับผม เสียงน้ำไหลจอกๆ โอ้ สุดยอดอีหลีครับตรงนี้
ว่ามันฟ้าละลงพี่น้องเห็นฟ้าฝนตกบึมบั่มมาพาลูกไป หายามตรงกันนะสนอน้ำเบาเพิ่นสั่งไว้เพิ่นไปยามนี่เด้อเพิ่นว่า
ครับ อันนี้
เมื่อก่อนเพิ่นพอได้ปลาเข็งลงอยู่เด้
ผมบักกอกตัวนี้ครับ
แม่นลูกมันมีทันใหญ่ก็เป็นมาได้หรอโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเบื้องต้นคือน้อยๆเป็นมะเสยเท่าน้อยบ่
<laughs>
อ๋อบาทละ
<laughs> แต่ก็ ก็หึงแล้วล่ะวะก็แต่พ่อ
อ๋อต่ำในนี่ก็มีที่ว่ากอก
มาเป็น ลูกเขยเพิ่นก็เห็นอยู่อยู่นี่แต่หลายปีแล้วมันนึกว่ามันมีท่านได้เป็นหมา เอ้าไปนี้ละไปให้น้ำบ่าวยาม เอาไปเก็บเอาหอย
ใส่อยู่ในตรงนั้นมีบ่มีบ่ครับ
มีว่ากอกติดใส่
อ่าเอามาเลยครับ เอาบักหอยเลยครับ นี่ครับบ่ได้ปูบ่ได้ปลาก็ได้หอยครับผม หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ
เดี๋ยวได้มาเอ็ดคันนาเพิ่นใหม่คันนาหาดใหญ่ก็ดอก ผมมัดเป็นรถไปแล้ว
ไว้ ข้างนอกเลย
เขากำลังสอดครับพี่น้อง เขานาเบา ถือว่าใส่ได้อยู่พอดีมีลม
ครับ
แต่คันงามหลายเป็นลมทางพี่ของพี่น้องของลุงไล่ ล้มเซย <laughs> หน้าเฮาจักละแนวเลยล้มแล้วก็มีจักฝัน
ลม อาทรายถือให้นะครับ
แม่นแท้
ไปบาทนี้
หาเบิ่งผลงานแหน่ทราย
ไปหน้าท่ามต่อเด้อครับบาทนี้ เราไปเบิ่งกัน โต่งเสื้อไว้อยู่หนองสองห้องนั่นล่ะครับ ของน้าบ่าวมีชื่อป๋าจักโตใครอยู่ยังได้หอยก้อยนึงอยู่ด้อน
อิหยังพอน่ะ
ฮึบ
เบิ่งห้อยดอกบ่หอยสิ
เบิ่งหมู่นี้เป็นบักหอย ปลด
มันตาย
ระวังแล้วครับ ต้องย่างระวังครับผม อันนี้ก็ต้นบักบกใหญ่ครับ ใส่เว้าความเก่าความหลังบ่ครับไส้ ต้องคิดว่าไส้ต้องมีความเก่าความหลังอยู่ต้นบักบกนี่แท้
ฮะ บ่ฉันมีความเก่าความหลังแต่กับกกบักเหลี่ยม
เฮาติ <laughs> พ่อเอาคมหรอครับเดี๋ยวครับ
<laughs> เนี่ยหัวลืมเลย
มักวิวหม้องนี้คักเลยครับพี่น้องครับ นี่ต้น ต้นเอ้ยลืมอีกแล้ว ต้นหยังเอาไส้เอา ใส่ก็บ่รู้ครับผม แต่ว่านี่ครับเถียงนา
แต่เขามันเป็นโพนแดดแบบ
เอ้าแม่นบ่ครับ
อ่าคือกระปูพาปูอิหยัง
อ๋อ โอ้มีฮอดแนวตรงน้ำตรงหยังไว้เป็นตาเล่นน้ำดีแต่ไส้นี่ไส้ ล้างหอยครับผม บัดทีนี้สิไปทุ่งนาทามต่อครับ สู้ไหมครับ
ฮะ
สู้ไหมครับ
สู้อยู่แล้ว
<laughs> มักหมวกไดโนเสาร์ทรายเด้เนี่ยไหม <laughs>
โอ้ดู
อิหยังพ่อ
น้องเดี๋ยวลงมาว่ามันเฮ็ดตาบครับพี่น้องมาเบิ่งแล้วมีแม่นครับ
โอ้ยสร้างสถานการณ์
โอ้ยมันบ่ มีแม่นห้อยโต้งนี่แม่นแม่นอยู่บ่ลุง
มีมีมี
โอ้ยมีแม่นอันนี้ คือมุมๆคือเดียวที่แรกว่ามันแม่นมีแม่ เฮ็ดก็เลยก็เฮ็ดไส้เดือน
อ้าวเฮ็ด
ใช่เลยลูก จะเฮ็ดเบอร์ <laughs> เดี๋ยวลงมาคือขาวๆห้อยเฮ็ดว่าซั่นเนาะ ว่ามันเฮ็ดกินมีแม่น
โอ้ตัวกันตัวกัน
ตอนนี้ก็มาฮอดหนองกุดกว้างแล้วครับ พยายามตรงน้ำพอหน่อยครับผม
ยามโต่งครับพี่น้อง จักละทึมีทึแล้วครับ ฝนตกห้ามันลงครับ
ฝนตกกรินปรอยๆ
โอ้ไม่โดนเอาถังก้อนหรือปืดปืด
ย่างไปครับมื้อนี้
เราทานตอนนี้
ขี่รถเข้าไปบ่ได้แล้วครับ นี่ก็ข้าวล้มนะครับนี่ครับ ระเนระนาดเลยครับ
มารอข้าวร่มแล้วเด้อ
นี่นี่ถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่งครับ อู้อันนี้เขาหน้างี้รถครับ
เดี๋ยวสภาพครับ
ที่ว่าใส่มาถ่ายรูปที่ว่าเดมือขึ้นสูงๆแหละครับหม้องนี้เลยครับ ล้มแล้วครับผม
เขาเจ้าว่าอยู่ว่าโอ้ยเขางามเป็นตะล่มล้มอีหลีจ้ะ
ล่มแล้ว
<laughs>
งาบปวด
สูงหลายก็บ่ดีต้น
ฟ้อนหมู่ดูไซ
ฮะ
ฟ้อนใส่ดนตรีหมู่ดูครับ ปะครับมาฮอดแล้วเด้ครับมานี้ครับ คือบ่น้อพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ไหลแรงอยู่ครับ
เฮ้ย
โอ้ปลาซิวสร้างหมกด้วยไหมอะ
เฮ้ยแม่ เฮ้ยแม่ชื่อบ่น้อพี่น้อง เงียบเชียบ
มีแม่น้ำไหลลงมาสองสาย
แม่น้ำอิหยังที่ยาวที่สุดในประเทศ เอ่อ ในโลกครับ
แม่น้ำใน
เบิ่งเด้อครับมีท่านได้มายาม
คือเก่ง
ตั้งแต่เมื่อเช้านี่ก็ไม่ได้มายามเลยครับ
แม่น้ำหยังที่กว้างที่สุดในโลกครับ
ไม่รู้
โอ้น้ำ
หึ
อืมน้ำมาเยอะละ
มาพอพอ
แม่น้ำแยงซีเจียงบ่ไซ
จำบ่ได้แล้วคืนคู่บ่ล่ะ
มาลุ้นกันกับพ่อน้อยครับผม
คือบ่นอพี่น้อง คือคือกระยามละมัน
จำแท้พอ
ตอนเฮามีหมดลูก
พ่อมันก็จำ
ฮะ
มันก็แช่ไว้โดนเนาะครับน้ำมัน
ก็น้ำเด้น้ำขี้ไข่ มันเป็นขี้ไข่น้ำมาตัวเดียว
ไปยกสะดุ้งเขาเจ้าได้บ่
คือเบาแท้มีเป็นตาใดแท้ละ
บักหอยบักเขยก็บ่ได้เลยติครับพ่อ
หอยมีแล้วจากสี่ห้าหน่วยอยู่
อ๋อ ครับ
นะ ต้องพิสูจน์ไปแล้วเนี่ยนี่
พ่อเขาเจ้ากินสะดุ้งบ่
ฮะ
สะดุ้ง
ของ อั่น อ่า อ้าย อั่น
ไอ้จักกีนเด้
แจ็กกี้แหมชาย
เอามันมีแต่โครงมันแม่นบ่
แม่นยาม
เออมันอยู่แต่โค้งมันซื้อ
ยามนั้นเพิ่นก็จะเอาแนวมาต่อ
มันมีครบได้คันครบมันต้องมีสี่ขาตัวลูก
เฮ้ยมาลุ้นมึงกันน่ะมีหยังได้ค่ะ
ครับ ว่าแล้วพอเป็นอันนี้ปีเบิ่งนี่
หาอยู่หากินก็มีมื้อใดมื้อบ่ล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้มันก็ฝนมันก็
เห็นละกับปูตัวนึงอันเดียวลูกหอยกับจักหน่อยบน
เอากระปูไปจี้จ้ำเขากันนะ
ครับ อืม เว้าเป็นตาแซ่บแท้ทราย
ราคาขึ้นละนี่ดิแม่นปูภูซ้ำบ่ล่ะ
ไส้
แม่นดีเอ้าภูกับมันนี่ละมันหอดยามมาละ
ทรายเคยเห็นในภาพบ่ อั่น เอาบักหอยไปแกะออกจี่กับแจ่วพริกผงแหมทรายคือสิแซ่บแหมทราย
พี่เขาพี่น้องเบิ่งอันนี้หอยก็ได้ลูก
ใส่แล้วพอ
นั่นเด้บักหอยทรายเก็บหอย
ได้เท่านี้แล้วแนวใดลูก
เอาแต่หอยปลาเอาคืนไว้ซะ
ครับ
เออปลาเราปล่อยแล้วมันพอกระเทินมันมีเป็นมก
โอ้ยมื้อนี้ทรายคือเป็นบ่หมาน
อืม นี่เด้กับปูอีกตัวนึง
ตะปูเถิกครับ
หมานบ่หมานก็เบิ่งให้ทรายจักห้าแสนวิวเด้อจ้ะ
โอ้
ปึ๊บ
อ้อ ดีเนาะ
ปึ๊บ
<coughs>
ได้หอยนี่แหละครับพี่น้องมือนี้ถ้าเราเห็นน้ำครอบน้องก็เก็บตื่นมาเนาะลูกเนาะ
ครับ
พอได้ตื่นเดียวพอได้ก้อยพอได้อันไปฝากพี่น้องโอ้
จั่งใดทรายก็อิ่มแล้วแลงนี้ได้อีกะปู
เป็นดงๆเอาเอาเฝ้าปล่อยกันเด้อตอนนี้เอาไปโอ้แม่แพ้ลูกเสีย
อ่า นี่ก็เอาขี้เหงื่อถิ้มครับ
มีปลาน้อยนะหั้นนะเลย
เดี๋ยวตำสิ
เออ เออไว้นี่จะคืนก่อนครับพี่น้องอย่างละหึถ้าพายุมานักมือแดง
คันพายุมาหนักก็ฮึ่งสิดีตั่วครับพ่อหรือว่า
โอ้ยก็ดีนะลูกแต่ว่าดีหาปลาแต่ว่ามีดีเข้าล้ม
หรือ อ๋อ
<laughs> เข้าล้มปานปูสาดละ
ครับ
เสียถูไว้ก่อน
ไส ๆ เอาผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ครับ โอ้ หาบเติ้งแล้วครับผม
นี่อิ่มแลงแล้วนี่อีกะปูสองตัว
เดี๋ยวเราพาเข้าไปเลาะทางหน้าเฮาจังน้อยฮะมีปลาปืนขึ้นนำทางนำเดี๋ยวของเฮาเคยได้
ครับ ไปเลาะเบิ่งปลาบืน เป็นจั่งใดทรายคือเป็นสะม้อยสะม้อยแท้มื้อนี้
วันนี้ไม่หมาน
บ่หมาน <chuckles>
ไม่มีคาถาอะไรเลยวันนี้
<chuckles> เลยเป็นบ่ บ่จูบ่จ้าวบ่ครับ
อ๋อ
มันมื้อนี้อะไรมันมื้ออื่นได้ดูเอ้ย
<chuckles>
มาหาไม่ได้มาเอา อยู่อะไรจ๊ะ <laughs>
<chuckles> อันนี้เป็นนี่ครับพ่อน้อยแต่งทางครับผม ห่าตอนมันแห้งมันหยังก็สิได้เอารถเอาหยังมาได้ครับ ไปครับ ไปเข้านาพ่อน้อยซอยเดิมครับผม ทรายๆเห็นบ่ทรายน่ะ น่ะ น่ะเห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ
อะไรน่ะ
เห็นบ่น่ะ เข้าแล้ว เข้าไปแล้ว เห็นบ่น่ะ
หนูเหรอ
ฮะ
หนูเหรอ
เห็นบ่ ตำ ตำถามก่อนว่าทรายเห็นเห็นบ่เมื่อกี้
เห็นเห็นมีตัวอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
หนูหรือปลา
ป่ะป่ะป่ะพี่น้อง
งูติ
ไปไป
อ๋อย้าน
บ่บอกสู่ฟังดอก เฮ้ย พี่น้องครับ เบิ่งข้าวล้มครับ
Oh my god
อัน ข้าวนาใหญ่ถังนาสร้างถังล่ะครับ ที่ตำไทยเบิ่งครับผม นี่แหละครับ ล้ม
ปลานิลทรายปล่อยไว้ใหญ่เด้อเนาะ
เดี๋ยวเขามาเบิ่งนาพ่อน้อยก่อนครับผม ถ่ายไปให้แม่ปางเบิ่งก่อนครับ พ่อน้อยว่า โอ้ ล้มเด้อลูก ล้มอยู่ครับผม เบิ่งนะครับ อู้ ขอแท้การขี้เล่นอีกแล้วครับ งูหยังบุครับ ตัวใหญ่ นั่นครับ
ว่าแต่ลิโตนเขาแท้
ล้มประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์พอ
สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ครับผม
บ่เห็นหอยโอ้เลย
<laughs> พ่อน้อย โอ้ ระวังเด้อเพิ่น น้ำลึกเด้อครับ
ปลานิลใส่ปล่อยมันยังนั่น
อืม ก็สิยังอยู่นี่ล่ะ
แท้ก็ลงไปนอนสองห้องให้แหละ โอ้ยเขาล้มมีดีพี่น้องเลย
อ๋อ
ปานปูสัตว์ ยังละเงยขึ้นดอกครับพี่น้อง
มันสิเงยขึ้นอยู่ติครับพ่อ
เงยลูกน้ำกระตังขึ้นคือคอเสาะลักษณะนี้แหละ แล้วค่อยเขาเยาะขึ้น
ห่วงมันก็ต้องชูขึ้นเด้อตาม
แมน
ตามสัญชาตญาณของเขา
แต่ว่า
ปีนี้พ่อจะเกี่ยวแบบใดครับ
ใช้รถเกี่ยวคือเก่าแล้วลูก
อ๋อ ครับ
ให้ใส่เกี่ยวนำจักก่อนเด้อเด้อ
แต่ก็ มีท่านได้ดีเจอได้ครับพี่น้องฮะพายุมาแห้งอ่ะน้ำแกงมาตอนนี้นี่เรียบร้อยเลยเด้
เพราะว่าข้าวมันล้มแม่นบ่ครับพ่อ
มันเคยเคยถือปีนึงอยู่ครับ
อ๋อ
แต่สมัยแต่พ่อแม่พาเอฟผลน้ำมาเขากำลังจะสอดงามแล้วนี่ละ
ครับ
โอ้ยเน่าเลยเด้ ข้ามาได้ยึดเลย
จักมื้อครับพ่อ คัน คันน้ำขังแหมครับ
โอ้ขั้นท่วมสามสี่คืนก็เน่าเขามันมานแล้วเด้
อ๋อ
เพราะว่าเขามันพร้อมที่ละออกแล้วนี่
ครับ
เพราะว่ามันละตายไวเน่าไวกว่าเขาอันที่มีท่านได้มานได้ท้อง
ครับ
เพราะมันอวบเลยเด้ ถือน้ำเนี่ยก็มีความเน่าไว
อ๋อ
โอ้ ก็ล้มประมาณมีถึงเกิดเฮ้อแต่ว่าครับพี่น้อง
บ่ครับพ่อ
ในสามส่วนล้มไปส่วนหนึง
ครับ
ไปพี่น้องไปหาเบิ่งปลาบืนจังไรก่อนเด้อครับหาได้
ได้หยังล่ะครับพ่อ
ได้กับปูใหญ่ตัวนึงพี่น้องนี่เด้
สิเอาไปจี้
กับปูตัวผู้นะครับเก็บไปนำครับได้สามตัวแล้วกับปูก็ได้ ว่าแต่
อาหารเย็น
แม่นอาหารการกิน เพราะว่าไปจี้ทาก คือเสือจังน้อยคำเข้าฮ้อนๆจำโอ้
มันสิมีมันอยู่บ่ตัวผู้
สุดยอดเลย ปลาก็มีบืนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งมองเก่ามันก่อน
โอ้ เอ้า
ระวังเล่นต้นยานะมันค่ายเลยลูก
ปลาบืนก็บ่ได้ดอกครับ ปลาต่งก็บ่ได้ครับ
จังน้อยกันแล้วครับพอได้เมื่อกับป่นกับเปรี้ยว พอดีแล้วครับ ประเดี๋ยวบอกมันลูกสาวตำไว้ให้นะที่การเลยนั่น
ครับ
กินก็มากระกินนมหอม
กฐินน้อยครับผม คือจั่งซื้อผู้นี้ล่ะครับ
มาหาเล่นน้ำซื่อซื่อ
นี่คือเป็นหมาหลายๆ ลายก็ยากแล้วเนาะลายแต่ข้างนอกข้างในคักคือเก่า
วันนี้ไปลุ้นแหนำพ่อน้อยครับผม จักบาทหนึ่งครับผม
แต่ตึกครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
จักบาท เบิ่งสถานการณ์ก่อนบ่ครับ
ถ้ามีเป็นตามันตึกแล้วมันหนาว
<laughs>
เบิ่งสถานการณ์กัน
พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกหมดมื้อหมดวันแล้วครับ ตั้งแต่มื้อคืนครับ อือ ครับ บรรยากาศนี่บ่อยากจะบอกเลยครับว่าน่านอนวันสุดสุดครับผม นอนห่มผ้า โอ้ย คักขนาดครับพี่น้อง
บ่ทันได้ตุ้มผ้าจักเที่ยอยู่มื้อนี้
<laughs>
ไปจ้า
เอาหลายบ่ใส่
เอางามงามเอาต้นน้อยแหม
เออเอาเอาต้นสีนุ่มๆน้อยๆได้ลูกเด้อเขายังเอาได้หลาย
เออ เฒ่าเฒ่าอย่าเอามาเด้อ
อ๋อเออต้นนุ่มๆน้อยๆที่มันเกิดมาใหม่
นี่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 ไอ้ตั้มนี่นี่นี่
นี่บ่ครับใส่
นี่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 
นี่บ่ครับ
จ้ะ อันทรายสิเอาผักอีโตไปใส่อั่นอ่างเลี้ยงบักหอยทรายจ้ะ
นี่เนาะ
จ้ะ
ไอ้เจ้าไอ้แกะนี่บ่ใส่
<laughs> ไปปรับสภาพน้ำจ้ะ นี่นี่ไอ้ตั้มนี่อันนี้ก็ได้ พ่อมีจอกบ่
ฮะ
จอก
จอกกะ นี่คือปรากฏเห็นว่ะ
ใช่เห็นอยู่ทางพู้น
บอกเดี๋ยวมันเลยนั่นพออย่างละเก็บเงินไปเพื่อน้ำแบบ
น้องชายสิเอาบักหอยขมไปเลี้ยงจ้ะ ยามสิอ่อมจั่งบ่ได้มาหา คลิปนี้ไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ
คลิปนี้มาหาหอยครับ
ได้แต่หอยกับมะกะถินครับพี่น้อง
ได้อีกะปูไปจี่
แหลงนี้ เออกับอีกับผูนำเนาะ แต่ว่า
จ้ะ
อัน
แปลกใจอยู่อันที่เหลียวเห็นไกลๆขาวๆแต่พี่น้องเรามีเห็นนำพอพอน้อยมาหนองนี้คู่มือคู่มือสังเกต ว่ามันได้ ปลาตายผู้น้ำบ่สนุกแต่ว่าจุดนั้นมีเคยเห็นสีขาวขึ้นมาเมื่อนี้เห็นสีขาวๆเหลืองๆไกลๆพุ่นละครับ อยู่ระหว่างกลางหนอง แต่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่น่าจะเป็นปลาตายนะ เพราะว่าพวกปลาขาวนี่ขั้นเป็นแหนเป็นพักเลยมันแน่นแล้วมันมันไป
ปลาขาวตาย
ออกซิเจนมันน้อย
มันไปมีสะดวกได้ลูกมันขึ้นมาตายคือเห็นกับอันน้องจอมเทียวนั้นแหละ ว่าละขี้จะรอดลงไปเบิ่งขึ้นหนาวแท้สนอก
กระเทินที่ตายแล้วก็บ่มาติดด่างให้เนาะ
แต่ก็ ในร้อยเปอร์เซ็นต์พอน้อยก็มั่นใจอยู่แปดสิบครับเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งหนองคู่มือคู่มือได้ว่ามันมีเพลออยู่สิเลยครับแต่ว่าเลี้ยวลงไปเมื่อเช้าอีกแล้วมายามโมงหนู คือมีได้ขาวๆขึ้นมองนี่มันมาแต่สิเลยสนอกเป็นเบงองลง
อืดละ
คือคือคือขี้โป๊ปลาขี้โป๊ปลาแหละครับพี่น้อง
แม่น
<laughs>
ป่านนี้ก็ละกลับห้องบ้านเลยครับพี่น้อง ได้พักอีโตกไปซื้ออ่างว่าละเลี้ยงหอยลูกสาวว่าละเลี้ยงหอยจักละได้กินจังมีละครับลองเบิ่งเนาะ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
ได้กินแท้ล่ะ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกสาวลูกเขยครับ ออกมายามโต่งสองมองมีได้ครับเออใครอยู่ยังได้หอยอยู่
หอย
แต่ว่าก็เราไปฝากพี่น้องนะครับพี่น้อง
หอยจะเอาไปฝากน้องน้องตาลครับผมเป็นร้านต่ำแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
กลับบ้านละครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาต้องถ่ายให้ทายก่อน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ่ บ่หมานปลาก็เลยเป็นซอยม้อยบ่ใช่
ก็เป็นอยากนอนเลย
<laughs>